ตื่นนอนแล้ว วันนี้ เป็นเวลา จะหกโมงแล้วนะครับ พี่ตีของเราตื่นนอนแล้ว ก็จะปล่อยเด็กๆออกไปวิ่งข้างนอก พี่ตีครับไปข้างนอกเร็ว ไปอื้อๆข้างนอกเร็ว ไปครับ เตรียมเข้าแถวรอ โอ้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  อืม ปล่อยเด็กๆออกมาวิ่งนะครับ ตอนเช้าๆยัง ยังไม่หกโมงเลย เหลือตั้งสิบห้านาที ไปไหนอีกอะ หาอะไรกัน อืม เสียงจิ้งหรีดเยอะมาก สงสัยจะเป็นหนู ตรงนี้เป็นบ้านหลังเก่าของพี่ตีนะครับ เสียงจิ้งหรีด เต็มต้นมะม่วงเลย ก็จะเสียงดังๆหน่อยนะครับ เช้าเช้า ถือว่าข้าวจี่นี้ตื่นสายสุดๆ แล้วปกติจะ จะอยู่ที่ประมาณ ตีสี่นะคะข้าวจี่อะ ตื่นแล้วแหละ แต่ แต่ช่วงหลังๆมาน้องจะไม่ได้ปลุก ไม่ได้มาปลุก ถ้าไม่ปวดฉี่ปวดอึจริงๆจะไม่ออก จะไม่ลุกขึ้นมาปลุกป๊าป๊าให้ตื่น เอาหากันเข้าไป จักหายัง เอาเอาเอา หนูจริงๆด้วย <laughs> ลงรูแล้ว ลงรูระบายน้ำแล้ว <laughs> จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่สีจะแปลกเพื่อนหน่อย ลงท่อแล้ว ลงท่อแล้ว วิ่งหนีลงท่อแล้ว ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้กันทุกตัว ร่าเริงแจ่มใสอากาศ อากาศกำลังดีนะครับ อากาศเย็น ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ สีของเราก็ ชอบค้นหาอะไรแปลกใหม่ตอนเช้าๆ <laughs> ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ชี อืมอืมอืม พูดเข้าไป เอา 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 <laughs> ชอบจังเลยนะ จะไปไหนรอดล่ะหนูอ่ะ หลายตัวขนาดนี้